สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องกระต่ายกันนะคะอ่า ก็คือเราจะมาพูดถึงเรื่องกระต่ายจรมีไหม กระต่ายจรเนี่ย มีนะคะ ไม่ต่างกับหมาหมาจรหรือแมวจรเลยนะคะหรือกระต่ายที่ถูกทิ้ง เยอะมากแม่อ้อมบอกได้เลยว่าค่อนข้างเยอะมากคือข้ออ้างของคนก็คือว่าตอนแรกๆเอาน้องมาเลี้ยงนะคะก็คือน้องเป็นเบบีอยู่ก็จะน่ารักนะคะน่ารักทุกคนก็อยากคืออยากได้เด็กๆก็คืออยากได้ใช่ไหมคะอยากได้ว่าน่ารักอะไรเงี้ยเอามาเลี้ยงพอเลี้ยงสักพักหนึ่งใช่ไหมคะถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็จะอ้างว่า เป็นภูมิแพ้ ย้ายหอแล้วเขาไม่ให้อยู่ กระต่ายมันเป็นมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีเสียงเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนั้นคือข้ออ้างของมนุษย์ นะคะ ทีนี้เนี่ยแม่อ้อมก็เลยจะมาพูดถึงไอ้อย่างบ้านแม่อ้อมเนี่ยจะมีอยู่ สองตัวนะคะคือหมูหวานเนี่ยหมูหวานกับ นินจานะคะที่เป็นกระต่ายที่ค่อนข้างน่าสงสาร หมูหวานเนี่ยเป็นกระต่ายของคนซอยยี่สิบสี่ นะคะ คือเรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะ เขาเดินผ่านบ้านแม่อ้อมหลายวันแล้วก็คือมองว่าบ้านนี้เลี้ยงกระต่าย เขาไม่อยากเลี้ยงหมูหวานเลยไงคะเขาก็จนกระทั่งวันหนึ่งเขามาเจอแม่อ้อมเขาก็ถามว่า เออจะเอากระต่ายเพิ่มไหมแม่อ้อมก็เลยบอกว่าไม่อะค่ะเยอะแล้วแม่อ้อมก็เลยว่างี้ว่าเออมันเยอะแล้วนะเราก็ไม่เอานะเราก็ว่างี้ใช่ไหม คือตอนแรกเลยอะก็คือพูดไปแบบนี้ เสร็จปรากฏว่า เออก็เลยว่าอ่ะจะเข้ามาดูเขาบอกเขาเขาอยากเห็นกระต่ายที่บ้านอ่ะเข้ามาดูแม่อ้อมก็เลยว่าอ่ะเข้ามาดูถ้างั้นก็เข้ามาดู พอมาดูเสร็จทีนี้ลูกชายเขาก็บอกว่าแม่ทำไมกระต่ายที่บ้านเขาว่าทำไมสวยจังเลยทำไมกระต่ายที่บ้านเราไม่เห็นจะสวยเลยเขาว่างี้นะคะอืมเขาว่างี้นะ เสร็จ ก็ คือแม่อ้อมก็ฟังเขาพูดเนี่ยกระต่ายไอเด็กๆลูกเขาก็พูดนะคะว่ากระต่ายที่บ้านเนี่ยฟันยาวพอฟันยาวเสร็จแม่เนี่ยก็เอากันเอากรรไกรตัด แม่อ้อมก็สะดุ้งแล้วสิเอากรรไกรตัดฟันฟันฟันกระต่ายซึ่งมันตัดไม่ได้ไงคะ มันตัดไม่ได้ เสร็จเขาก็ลูกชายก็พูดว่าบางทีก็ฟันหักเองไปเลยว่างี้นะก็คือหวานนี่แหละค่ะก็คือหมูหวานเนี่ยแหละค่ะ คือหมูหวานเนี่ยแหละค่ะ ก็บอกฟันหักเองไปเลยว่างี้นะแม่อ้อมก็เฮ้ยตกใจละ เราก็เราก็ยังเฉยๆอยู่นะคะจนกระทั่ง หลายวันผ่านไปแม่อ้อมก็ไปเจอเขาอีกเลยถามว่าอยู่ซอยไหนเขาบอกว่าอยู่ซอยยี่สิบสี่ ก็แม่อ้อมก็ อยู่หลังไหนเหรอเราก็พยายามถามแล้วก็เริ่มเข้าไปดูเข้าไปดูหมูหวาน ก็เห็นสภาพก็คืออยู่ในกรงแคบๆซึ่ง กรงมันเป็นซี่เหล็กนะคะซี่เหล็กซึ่งมันไม่ได้เป็นพื้นแบบที่เป็นพื้นพลาสติกอย่างบ้านแม่อ้อมอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้หมูหวานเนี่ยขาเสีย นะคะคือขาเนี่ยเขาจะจิกจนขาเขาเนี่ยคือไม่ปกติขาข้างหนึ่งจะไม่ปกติข้างนี้จะไม่ปกติคือจิกกรงข้างหนึ่งคือยึดเอาไว้ว่าเวลาตัวเอง คือมันมันมันเหยียบไม่สะดวกเขาจะจิกกรงจนขาข้างนี้เขาเสียแล้วขาก็แปรข้างนี้นะคะ ทีนี้ แม่อ้อมก็ ก็เข้าไปดูเข้าไปดูหมูหวานก็ปรากฏว่า เราไปเห็นสภาพหมูหวานเราก็สงสารคือไปดูเขาให้กินอาหารเม็ดแบบราคาถูกๆนะ ใส่ถ้วยไว้จนเกิดกังนะคะหญ้าหญ้าก็ไม่ให้กิน ไม่ให้หมูหวานกินหญ้าแห้งซึ่งหญ้าแห้งเนี่ยกระต่ายต้องกินหญ้าแห้งแต่ยังโชคดีที่ว่าหมูหวานเนี่ยลำไส้เขาไม่เสียนะยังโชคดีหมูหวานเนี่ยคืออยู่กับเจ้าของเก่าอ่ะเจ้าของคนแรกของเขาเลยเนี่ยสองปีครึ่งเป็นแม่ค้าขายผักสดเขาก็ให้หมูหวานกินแต่ผักที่ ก็คือเป็นผักที่ที่เอ่อ เสียๆแล้วเน่าๆแล้วแล้วก็ให้หมูหวานกินนะคะแล้วก็มาอยู่กับเจ้าของใหม่ปีครึ่งก็ให้กินอาหารที่แบบไม่ถูกหลักโภชนาการ นะคะแล้วก็ ฟันหวานนะแม่อ้อมก็เพียรไปดูเพียรไปดูเพียรไปดูนะก็เพียรไปดูหวานนะนะคะ ก็เพียรไปเพียรไปจนกระทั่งวันหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่งแม่อ้อมเข้าไป ก็คือ คือไม่ได้สังเกตนะคะเพราะไปไปหลายวันแต่ไม่ได้สังเกตคือเอาหญ้าไปให้เขาแล้วก็บอกให้หมูหวานกินหญ้านะอย่าให้หมูหวานคือคือให้กินหญ้าด้วยถ้าไม่กินหญ้ามันจะไม่ได้ก็บอกเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ปรากฏว่าเขาก็ เอาหญ้าทิ้งไว้จนกระทั่งหญ้ามันเหลืองหมดเลยไปกี่ทีก็เหลือง มันเป็นเวลาประมาณเกือบเกือบสองเดือนได้มั้งแม่อ้อมเห็นฟันหวานแม่อ้อมตกใจมากคือฟันหมูหวานยาวขึ้นมาถึงจมูก เฮ้ยเราก็เลยแบบ เฮ้ยทำไมขนาดนี้เหรอก็เลยวันนั้นตัดสินใจ เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกเมื่อปีหกสิบนะคะ หกสิบแม่อ้อมก็กลับมาบ้านเลยค่ะไปเอาตะกร้าเอาตะกร้าไปแล้วก็ไปใส่หวานขับกลับมาแล้วก็พาไปโรงพยาบาล ไปตัดฟัน แล้วแม่อ้อมก็ไม่คืนเขาอีกเลย ลูกเขาก็มาทวงนะแต่แม่อ้อมก็ไม่คืนให้เพราะว่าแม่อ้อมสงสารหวาน ก็หมูหวานอยู่กับแม่อ้อมแต่ปีหกสิบ ก็ตอนนี้ก็แปดขวบแล้วค่ะแต่นางยังแข็งแรงดูสุขภาพดีมากแล้วเจ้าของบ้านก็ตอนนี้ก็คือ ก็เจ้าของหมูหวานที่คนที่สองเนี่ยก็ไม่รู้ย้ายไปอยู่ไหนแล้วเขาบอกเขาไปอยู่เคยบอกกับแม่อ้อมว่าเขาจะไปอยู่กับนันแม้นโดยที่แล้วถ้าเกิดหวานอยู่กับเขาล่ะคะหวานจะตายไหม หวานอยู่ในกรงแคบๆแล้วก็น้ำก็แบบ คือขวดน้ำโซน้ำตรงนั้นเป็นน้ำก๊อกทุกวันนี้สัตว์ทุกตัวในบ้านมันกินน้ำกรองหมด คือน้ำก๊อกให้หมูหวานกินแล้วหวานก็ น่าสงสารมากอะน่าสงสารมากแบบตอนมาครั้งแรกมาบ้านแม่อ้อมใหม่ๆนะกินอาหารแบบพอตัดฟันกลับมานะคะกินอาหารแบบหัวซุกหัวซุนเลยกินแบบชนิดที่เรียกว่ากินหญ้ากินอะไรแบบเก่งมากจนหมูหวานอ้วนนะคะน้ำหนักจากแค่มาบ้านแม่อ้อมแค่โลสองนะคะตอนมาครั้งแรกโลสองจนหมูหวานสองโลสองโลหนึ่ง นะคะสองโลหนึ่งทีเนี้ยหมอเขาก็บอกว่าหมูหวานคือหมูหวานอ้วนมากตอนนั้นหมูหวานจะอ้วนมากคือคือคอนางเนี่ยจะแบบเป็นหมอนหนุนเลยคอเนี่ยนะคะคือคอจะเป็นหมอนหนุนใหญ่มากคืออ้วน ทีนี้การที่กระต่ายอ้วนมากๆมันก็ทำให้มันจะเป็นโรคมันไม่ดีแม่อ้อมก็เลยลดน้ำหนักหวานตอนนี้น้ำหนักหวานเหลือโลหกโลเจ็ดนะคะ แต่นางก็แข็งแรงดีนะคะแม่อ้อมต้องพานางไปตัดฟันทุกเดือนถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยฟันนางจะยาวขึ้นมาแบบเยอะมากแต่นี่ก็คือตัด ตัดตัดเนี่ยตัด <laughs> เนี่ยเนี่ยตัดนางทุกเดือนค่ะเพราะแม่อ้อมสงสารนางนะคะถ้าไม่ไม่อยู่กับแม่อ้อมแบบนี้นางก็คงตายไปแล้วแหละอืมแม่อ้อมเคยทำแม่อ้อมเคยตอนที่รับนางมาใหม่ๆเนี่ยแม่อ้อมกะว่าจะหาบ้านให้นางนะปรากฏว่าเผอิญแม่อ้อมทำนางตกลงไปตกจากเนี่ยมือเราเนี่ยหล่นลงไปหมูหวานขาหักเลยค่ะ ก็เลยต้องรักษาหวานหลังจากที่รักษาหวานแล้วแม่อ้อมก็เลยคิดว่าคงไม่มีใครที่จะรักษากระต่ายหรือว่า เอ่อรับกระต่ายที่มันเป็นแบบนี้แล้วไปตัดฟันทุกเดือนอะไรเงี้ยคงไม่มีใครรับแน่แม่อ้อมก็เลยไม่ให้หวานกับใครอีกเลยหลานหวานก็เลยอยู่แม่อ้อมถึงทุกวันนี้ก็ตั้งแต่ปีหกสิบนะคะจนถึงตอนเนี้ยที่เขาอยู่และสุขภาพร่างกายหมูหวานแข็งแรงมากหมูหวานกินหญ้าเก่งกินน้ำเก่งนะคะตรวจมาค่าตับค่าไตอะไรของเขาค่อนข้างดีแต่ว่าหลังจากนั้นแม่อ้อมก็ไม่ค่อยได้ตรวจเพราะว่าไม่ได้ทำงานแล้วตังค์ไม่ค่อยมีลูกก็เลยไม่ได้ตรวจสุขภาพกัน ก็คือจะดูเอาแต่ละเหตุผลถึงจะพาลูกไปตรวจสุขภาพนะคะ ก็ <coughs> วันนี้แม่อ้อมเล่าเรื่องแค่เรื่องหมูหวานก่อนว่าหมูหวานมันเป็นกระต่ายที่น่าสงสารมากนะคะแต่เขาอยู่กับลาเต้เขาจะรักลาเต้มากเขารักแบบสุดสวัสดิ์ขัดใจมากเลยค่ะ นางก็ถามว่านางแต่นางก็เป็นมาเฟียในบ้านเหมือนกันนะคะเห็นขาเป๋ๆอย่างนี้นะคะวิ่งไล่กัดเขาทั่วเลยนะคะแล้วก็ตอนนางแรกมันตอนนางมาใหม่ๆนางไม่สวยแล้วนะขี้เหร่มากจริงๆแต่พออยู่ไปอยู่มานางก็สวยขึ้นสวยขึ้นอย่างเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ขี้อ้อนเป็นตัวเมียตัวเดียวในบ้านนะคะคือสัตว์ของแมวจริงๆอะตัวเมียน้อยมาก แมวก็มีตัวเมียตัวหนึ่งกระต่ายเนี่ยทางบ้านก็คือมีตัวเมียแค่ตัวเดียวตั้งแต่เลี้ยงมาก็มีสองตัวที่เป็นตัวเมียมีไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นก็ตายไปแล้วค่ะท้องอืดนะคะแล้วก็มีหมูหวานเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วหมูหวานเนี่ยแก่ที่สุดในบ้านเลยคือแปดขวบแล้วรองลงมาก็เป็นแฟนต้าแฟนต้านี่ก็ เดือนหน้าก็ครบหกขวบแล้วค่ะลาเต้ก็ห้าขวบกว่าแล้วก็คือเจ๋งสี่ขวบนะคะ อี คิว ก็ อี คิว ก็ เจ๋งสี่ขวบกว่าแล้วค่ะแล้วก็ อี คิว ก็เริ่มจะสี่ขวบละอ๋อ อี คิว สี่ขวบแล้วสิเพราะว่ากุมภาอ่ะ อี คิว สี่ขวบละแล้วก็นินจาก็คือสามขวบกว่านะคะยูริก็สองขวบกว่า ยูริสองขวบกว่าแล้วสิสองขวบแล้วสิอืมแต่มารุเนี่ยขวบกว่าเองก็คือไล่ๆอายุไล่ๆกันไปตอนนี้กระต่ายเนี่ยอายุขัยของเขาเต็มที่แปดก็สิบปีมันอยู่ที่ตัวเขาด้วยนะคะว่าเขาการกินของเขาเนี่ยว่าเป็นยังไง ว่าจะอายุยืนไหมแล้วก็อีกอะค่ะบางตัวก็ ท้องอืดตายอย่างเงี้ยก็มีถ้าตัวไหนท้องอืดบ่อยๆก็จะเป็นนะคะคือถ้าตัวไหนเป็นก็จะเป็นอยู่บ่อยๆอยู่อย่างนั้นแต่ว่าถ้าตัวไหนไม่เป็นก็คือจะไม่เป็นนะคะก็คือจะไม่เป็นเขาก็จะเขาก็จะแบบ แม่ไม่ต้องเสียตังค์บ่อยๆอย่างเงี้ยอ่าแต่อย่างหวานเนี่ยต้องตัดฟันทุกเดือนเพราะว่านาง พันธุกรรมนางไม่ดีฟันนางไม่สวยนะคะแล้วนางก็เอ่อ เล็บเล็บนางเนี่ยแม่อ้อมก็ตัดลำบากเหมือนกันนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ หมูหวานนะคะ แป๊บเดียวเองเก้านาทีแล้วว่าทำไมมันเร็วขนาดนี้แม่อ้อมพูดยังเยอะแม่อ้อมยังไม่ได้เล่าเรื่องแมวซอยสิบเจ็ดเลย เวลามันเก้านาทีแล้วว่าเดี๋ยววันหลังแม่อ้อมมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ